อยู่บนชั้น 40 ของโรงแรมที่เราพักหลังวัดพาโนรามา นี่เป็นวิว ของเมืองฮ่องกงฝั่งนู้นเป็นเกาะฮ่องกง มีแต่ตึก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 เยอะมาก นี่ปลาท่องโกะอุ้ยหลุด
อุ้ยเลอะอุ้ย
นั่นแหละ
มันคือก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อปลาท่องโก ก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีน้ำจิ้มเค็มๆก็อร่อยดีแปลกๆ
โจ๊กฮ่องกง สั่งเป็นเนื้อกับมีทบอลสองอย่าง ตัวโจ๊กอ่ะอร่อยมันแบบ เข้าเนื้อมันข้าวมันแบบละลายเข้าเนื้อเป็นเหมือนเป็นแป้งเนียนๆกินแล้วนุ่มๆ ตับนั่นแหละแต่ว่าเอามาทำเป็นลูกกลมๆแต่รสชาติมันจะเป็นแบบแป้งๆมากกว่ามันเหมือนลูกชิ้น มากกว่าบ้านเราบ้านเรามันจะเป็นหมูแบบหยาบๆเป็นแบบก้อนๆใช่ไหมมันจะเนียนๆเหมือนลูกชิ้นมากกว่า สรุปที่อร่อยสุดข้าว เราเริ่มร้อน ไปไหนนะ
ไปนองปิง เปลี่ยนสถานีที่สถานีเซ็นทรัล
เออ
เพื่อไปสายสีส้ม แล้วก็นั่งสุดสายแค่นี้แหละ
นั่งสุดสายเลยเหรอ
ใช่
โอ้อ๋อเห็นแล้วนู่น
เห็นไหม แค่นั้นแหละจบแล้ว
แล้วไปไหนอะไปไหนยังไม่รู้เลย
ไปวัดใหญ่ขึ้นกระเช้านองปิง
อ๋อ
แค่นี้แหละค่ะ จบข่าว
ไอ้นี่
นี่ถ่ายอันโน้นเนี่ย
ขึ้นอยู่นี่สุดสายแล้ว
ถึงแล้วสถานีฮ่องกง รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า ถ้าแบบสี่คนรู้สึกมันเล็กไปอ่ะ
ขึ้นกระเช้าไปไหนนะ
เอาวิดีโออีกแล้วเหรอ
ใช่
ขึ้นกระเช้าไปไหว้พระใหญ่
พระใหญ่ใจดีปะ ตลกปะตลกปะตลกแล้วอะ
ตลก
3 บาทอยากเล่นมาบอก
ตลกมากเนี่ยควรจะเก็บไว้เอาลงแน่นอน
ฮัลโหล อยู่บนกระเช้า ภูเขาทะเล
สายน้ำ
มันต้องส่งอะมันก็เลยแบบต้อง
ถ่ายวิดีโอสองคนนี้อยู่นะครับ กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ถ่ายรูปอยู่มั้ง
มันเป็นทาง
มันดีนะ
ทางไม้เลยอ่ะเดินแล้วกลับไม่ได้แล้วก็กลับทางเดิม
มีคนเดินไกลมาก
ถึงแล้วพระใหญ่แต่เราต้องผ่านตลาดนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน ไปเลย
ทุกคนพร้อม
โบ ลืมนับขั้น เดินไปกี่ขั้น เหนื่อยมาก ลงแล้ว อันนี้เป็นลานอธิษฐานเราต้องไปยืนตรงกลางแล้วก็อธิษฐานต่อหน้าองค์พระที่อยู่ฝั่งนี้มันเขาจะนิยมไปยืนตรงจุดตรงกลางที่เป็นสะดือมันจะคล้ายๆในประเทศจีนอะไรเงี้ยมันจะมีลานแล้วก็มีจุดตรงกลางให้ยืนเพื่ออธิษฐานต่อเทพเจ้าบอกว่าเจ้าจะได้ยินเรา ทางนู้นเป็นพระ
ควรจะนั่งอันนี้นะ อันนี้ดี
ลงแล้ว กลับแล้วได้ของเยอะแยะ ถ้ามันเร็วน่าเสียวกว่านี้
บิวพอเถอะ
พี่แกนั่งอย่างนี้มาตลอดทาง เอาซื้อตัวไหน
ตัวนี้พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่มีรถบัส
ลิงหลอก
ตัวนี้ Exclusive 495 เท่ากัน
อันนี้เป็นช่วงเวลาช้อปปิ้งของทุกคน ดูมีความสุขมากครับ ซื้อเยอะมากครับ นี่คือปริมาณถุงช้อปปิ้ง
เรามากินมื้อเย็นกันวันนี้ที่ตลาดปลาจะกินอาหารซีฟู้ดเป็นๆกัน ที่นี่เขาแบบว่าจะเป็นแบบปลาสดๆแล้วก็แบบเลือกจิ้ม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 แล้วก็เอาไปทำให้กิน เดี๋ยวไปดูว่าของสดอร่อยแค่ไหน
เหมือนเดิม กุ้งมันหวาน
ทำไมตัวเล็กจัง
อืม
หลังจากหมดแล้ว
หมดแล้วเป็นอย่างนี้
เราก็ตั้งนั่งรอกินอย่างอื่น
มันโคตรคม
อย่างนี้น่าจะแคะ
ง่ายอย่างนี้เลยแค่ง่าย
ปล่อยปลาพึก
มาม่าเอาน้ำราดข้าวไหมน้ำหอยอ่ะ
ประสบการณ์บนรถเมล์แล้ว
นั่งรถเมล์แต่เหมือนรถตู้นะ
เราอยู่ดีมันนั่งเนี้ยไกลมาก
ตอนแรกนึกว่าจะนั่งนิดเดียวไปลงสถานีรถไฟฟ้า แต่นั่งผิดคันไปไกลเลย แต่เขาเห็นเขาบอกว่ามันจะไปสถานีรถไฟฟ้าใกล้ๆใกล้ๆที่เราอยู่เหมือนกันก็พอไปได้ก็ลองดูกันประสบการณ์ใหม่
หมูกงหมูกง
หม่งก๊กคือสถานีที่เราจะลง
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ
ที่แม่มาหา